สวัสดีครับทุกคน สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ก็คือวันที่ 11 นะครับ เป็นวันจันทร์นะครับ เป็นวันจันทร์เวลา6โมง37 นาทีที่ไมอามี่นะครับ ตอนนี้เรือของเราก็ได้เข้ามาจอดแล้วนะครับ แล้วก็ท่าเรือก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอีกประมาณชั่วโมงกว่าๆ2ชั่วโมงเราก็จะต้องเดินทางต่อไปนะครับ ลงเรือก่อนแล้วก็ขึ้นเครื่องต่อไป El Salvador นะครับ แล้วก็ทริปของ Carnival Cruise ก็จบลงด้วยประการฉะนี้นะครับ แล้วก็สนุกสนานมากมายอยู่นะครับ คุ้มค่าที่จะมาอยู่นะครับถามว่า 4 วันพอดีไหมกับการไปล่องเรือ ผมว่าก็พอดีนะครับ อยู่ที่ว่าเราเลือกที่จะไป destination ไหนเกาะไหนอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าไปบาฮามาส3คืน 4 วัน ผมว่าโอเคเลยแหละนะครับ แล้วก็ถ้าจะให้ดีก็ควรจะไปพักประมาณสัก 2-3 คืนที่เกาะนะครับ แต่ว่าในกรณีของผมเนี่ยไม่อนุญาตให้ลงไปพักนะครับ แต่ว่าสามารถไปเที่ยว day tour ได้นะครับเอาเป็นว่าขนาดผมไม่ได้ไปค้างคืนที่บาฮามาสนะครับ แต่ผมต้องทำวีซ่า ผมต้องทำในเรื่องของcriminal record นะครับ ก็คือประวัติอาชญากรรม ประวัติอาชญากรใช่ไหมพูดใช้คำว่าประวัติอาชญากรใช่ไหมครับมาแจ้งเขาด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้เขาอนุญาตให้วีซ่าให้นะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้ไปทำอะไรมากมาย เราก็แค่ไปเที่ยว day tour แค่นั้นเองนะครับ จบด้วยประการฉะนี้นะครับ แล้วก็บาฮามาสเนี่ยปกติก็เป็นเกาะเล็กๆนะครับ มีประชากรแค่ประมาณ 500,000 กว่าคนนะครับ แล้วก็มีประมาณ 7 เกาะนะครับ 7 เกาะคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนผิวสีเนาะ เป็นคนผิวสีนะครับ ใช้currency ก็จะเป็น USD หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องบอกเลยว่าแพง เบียร์ขวดหนึ่งก็ประมาณ 300 400 400 บาทนะครับ ตามคลับตามบาร์ธรรมดาเนาะ แพงกว่าบ้านเราเยอะนะครับ คิดถึงเมืองไทยแล้วสิ แล้วเจอกัน soon นะครับ เมืองไทย จุ๊บๆ